สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันจันทร์ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
ในรอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าหุ้นของบริษัท Samsung Electronics ร่วง หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามโมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคาเราอยู่ในตลาดโซนการขายมากเกินไป รอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าหยวนเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดอลลาร์ ตาม indicator วัดความสัมพันธ์ของ อาร์ เอส ไอ ต่อช่วงสูงต่ำ เราอยู่ในตลาดโซนการซื้อมากเกินไป หุ้นดอลลาร์เยนสองรายการลดฮวบ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในรอบการซื้อขายล่าสุด อาร์ โอ ซี กำลังส่งสัญญาณขาย หุ้นออสซี่ดอลลาร์สองรายการพุ่งขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในรอบการซื้อขายล่าสุด อาร์ โอ ซี บ่งชี้โอกาสที่ซื้อ CleanSpark นักขุดบิตคอยน์ยอดนิยมได้ตกลงซื้อโครงสร้างพื้นฐานการขุดบิตคอยน์ของมอลซันในเมืองแซนสเดอร์วิลล์รัฐจอร์เจีย CleanSpark จะซื้อแท่นขุดเจาะรุ่นล่าสุดจำนวน หกพันสี่ร้อยหกสิบแปด เครื่องจากมอลซัน ผ่านข้อตกลงมูลค่ากว่า สี่สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ จีนได้จัดสรรเงินให้กู้ยืมฉุกเฉินลับหลายหมื่นดอลลาร์แก่ประเทศที่เสี่ยงต่อวิกฤตทางการเงินในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทำให้ปักกิ่งกลายเป็นคู่แข่งที่น่าเกรงขามของ ไอ เอ็ม เอฟ ที่นำโดยตะวันตก นายเซจิ คิฮาระ รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลญี่ปุ่นต้องดำเนินการตามความจำเป็นเพื่อต่อต้านการอ่อนค่าของเงินเยนที่มากเกินไป พร้อมกับย้ำเตือนคำเตือนของทางการเกี่ยวกับค่าเงินที่อ่อนค่าลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ปี การประมูลตั๋วเงินคลังอายุ สาม เดือนของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที พันธบัตรรัฐบาล หก เดือนของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที รายงานประมาณการอุปสงค์และอุปทานการเกษตรของโลกจากสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบหกนาฬิกา ยอดสั่งซื้อ Machine Tool ของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา หกนาฬิกา ดัชนีการสำรวจธุรกิจขนาดใหญ่หรือ บี เอส ไอ ของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที ดัชนีราคาผู้ผลิตญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับบทวิเคราะห์ทางการเงินในวันจันทร์ของเรา ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชม มีวันค้าขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน